สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ซึ่งเมื่อวานพี่แป้งสอนน้องๆรับชานมไข่มุกไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็น accessory อย่างอื่นนะคะน้องๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ map แบบนี้เนี่ยมันรับได้เฉพาะคนที่เล่นในคอมเท่านั้นในมือถือเข้าไม่ได้นะคะ ฟังให้จบด้วย และของฟรีทั้ง 5 ชิ้นนี้นะคะทำแค่ 5 นาทีก็ได้แล้วค่ะ แค่ทำตามพี่แป้งนะคะ ดูให้จบคลิปก็พอเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ กดปุ่มสีขาวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินเข้า museum ไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องๆนะคะทำการคุยกับคาเลนนะคะ โดยการกด E นะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยเลือกอันแรกก็ได้ค่ะ เขาจะพาเราไปที่ห้องสมุดนั่นเองนะคะ ส่วนใครเนี่ยรีบก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูตามพี่แป้งก็ได้เลยนะคะ เดินมานะคะน้องตรงมาตรงนี้ได้เลย จากนั้นให้น้องเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปที่ห้องสมุดได้เลยค่ะ ให้น้องทำการนะคะ หาสมุดนะคะที่มันเป็นสีฟ้าๆแบบนี้แหละค่ะทำการกด E ที่สมุดทั้งหมด 6 สมุดนะคะน้องๆ ซึ่งอันไหนที่มันสามารถกด E ได้ก็กดไปเลยนะคะ จนกว่าด้านขวาของน้องๆจะขึ้นนะคะ และก็คำว่า quest นะคะน้องๆจะเห็นว่าเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้มา 100 เหรียญ
จากนั้นให้น้องกดรูป map นะคะ แล้วไปที่ถ้วยชานมไข่มุกนะคะทำตามแบบเดิมเมื่อวานเลยค่ะ คือการที่คุยกับบาร์เทนเดอร์แล้วกด E นะคะน้องๆแล้วมันจะมีตัวเลือกให้เราคือชานมสตรอเบอรี่ ชามะม่วงนะคะ แล้วก็ชาไทย แล้วก็ชานมค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะพี่แป้งลงไปเมื่อวานแล้วนะคะ วิธีการเล่นมันเหมือนกันเลยค่ะ แต่ดูให้จบก่อนนะคะ มันไม่ได้จบแค่นี้นะคะน้องๆกับการรับของฟรีเนี่ยเพราะเมื่อเรารับทั้งหมด 4 แก้วแล้วให้น้องๆคุยกับเขาอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆนะคะ เลือกอันเดียวกับพี่แป้งนะคะ ตัวเลือกเขาจะพูดคุยว่าให้เราเนี่ยเอาชานมไปให้คาเลนนะคะที่อยู่ด้านหน้าสุดนั่นเองค่ะ ให้น้องกดตามพี่แป้งทุกอย่างเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องกด warp ไปที่ล็อบบี้นะคะน้องๆแล้วกด go มาเลยค่ะ เราจะเอาชานมมาให้เขาพอเขาได้รับแล้วปั๊บนะคะให้น้องกลับไปที่เดิมใหม่เมื่อกี้นะคะที่เป็นรูปชานมนะคะมาคุยปิด quest กับเขาตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านบนของน้องๆนะคะจะเพิ่มขึ้นมาอีก 100 เหรียญเป็น 200 เหรียญนะคะ จากนั้นกลับมาคุยกับคาเรนอีกรอบนึงนะคะ ให้น้องเลือกตัวเลือกที่มีคำว่า who อยู่ด้านหน้าหรือตามพี่แป้งได้เลยค่ะ เขาจะให้เรานะคะ ไปคุยกับอิลิกนั่นเองนะคะ ให้น้องๆเดินตามพี่แป้งมาได้เลยอิลิกเนี่ยอยู่ข้างๆนะคะ ด้านซ้าย จากนั้นทำการกด E แล้วคุยกับเขานะคะ เมื่อคุยเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยจะขึ้นเหรียญตามมานะคะ น้องๆถือว่าทำสำเร็จแล้วนะคะ2 quest จากนั้นต้องไปคุยปิด quest นะคะ กับเดฟนั่นเองที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะได้มาอีก 100 เหรียญนะคะ กด E อีกครั้งแล้วเราก็คุยกับเขาเลือกอันที่ 2 นะคะ เราจะได้รับภารกิจที่เป็น quest ใหม่ค่ะน้องๆ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันให้เรากลับไปที่เดิมนะคะ ที่ล็อบบี้ที่มีคาเลนยืนอยู่นะคะ แล้วให้น้องๆเดินมาตรงนี้ได้เลย จากนั้นให้น้องทำการกดป้ายอันเดียวกับพี่แป้งชมนะคะ แล้วเราไปปิด quest กันโดยการที่เราเดินกลับไปหาเดฟนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ให้น้องทำการกด E นะคะ จากนั้น quest เราเสร็จแล้วกดที่มีคำว่า 100 นะคะ เราจะได้มาอีก 100 เหรียญ จากนั้นให้น้องทำการกด E นะคะ คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วกดเลือกที่มีคำว่าอวตารแล้วให้น้องๆดูนะคะว่า quest ของเราอันเดียวกับพี่แป้งไหม จากนั้นเดินตามพี่มาได้เลยนะคะ เราจะมาคุยกับอวตาร R6 ก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะทำการกดคุยแล้วก็ปิดนะคะน้องแล้วเดินตามมาอีกทีหนึ่งเราจะไปคุยกับ R15 ตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะทำการคุยแล้วกดปิดนะคะน้องๆแล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนมา คุยกับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะน้องๆเป็นตัวละครอาโทนเอง แล้วก็ให้น้องๆเดินกลับไปปิด quest นะคะ กับเดฟเหมือนเดิมโดยการกด E นะคะน้องๆแล้วก็เลือกคำว่า 100 เราจะได้มาอีก 100 เหรียญเป็น 500 เหรียญแล้วนะคะ ให้น้องเปิด map อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเลือกคำว่า UGC Shop นะคะ แล้วให้น้องเดินมาที่เคาน์เตอร์คุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วเปิดขึ้นมาน้องๆกดคลิกได้ทุกอันเลยนะคะ เพราะเรามีเงินทั้งหมด 500 เหรียญในการแลกของฟรีทั้ง 5 ชิ้นนี้แล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะน้องๆจะได้ของฟรีรวมจาก map นี้ทั้งหมดคือ 9 ชิ้นนั่นเองนะคะ ใครได้ครบแล้วบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ